สยติเกตาสัมปิโต โย ติอาสันโตสุขตานุโหทะโก โล กะปะหิโนอริโยสุเมธาโส วันนามิสังฆังมหามังคะเลนะตัง เย เจวะเมตัมปะภิปูชเนยตัง วาตุตยังวันทยตาทิสัมปตัง ปุญญังมายายังมะมัสสะอุปัตวา บาโหตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยา อินา คา โตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเดสิโตนิยานิโก อุปัสสามิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตปะเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนะมา ชาติปิทุกขาจาราปิทุกขังมรณังปิทุกขัง โสกปริเดวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขัง อาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยังปิชังนาลาภาติตังปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขัง เสยยปิทัง รูปุปาทานาขันโธ เวทนุปาทานาขันโธ สัญญูปาทานาขันโธ สังขารุปาทานาขันโธ วิญญาณุปาทานาขันโธ เย สัมปริยายา ทารมโนโสภะคะวา เอ วังพะหุลังสาวเกวิเนติ เอ วังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุวะสาสนีม ภาหุลังปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญานิจจัง สังขารานิจจัง วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตัง เวทนาอนัตตัง สัญญาอนัตตัง สังขาราอนัตตัง วิญญาณังอนัตตัง สัพเพสังขาราอนิจจัง สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โห ตินามหาชาติอาชรามรเนนะ โส เกหิปาริเดเวหิทุเกหิโดมานาเสหิอุปายาเสมิ ทุโคตินาทุกขปริตา อาเปวนามิมาสเกวาลาสะ ขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยตาติ จีระปารินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุริสาอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สาธากราสมานาคาริยังปปาชิตัง อาสมิปปติพรหมจาริยังจารามา เอ คูนังสิกขาสาชีวาสมาปันนา ตังโนพรหมจาริยัง อิมาสาเกวาลาสาดุขาคันตาสะ กิริยายาสังวัตตุ นามยังตังกนิกาปัจเวคณาปาทังพนามาเสม ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวาเดวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ ปุณณสะปฏิฆาตายะ ตังสมากัสวะตาตปะสิริงสปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเดวาหิริโกปินาปฏิชาดนาทัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานามัทายานามันทนายานาวิภู สนายา ยาวะเดวะหิมัสสกายสติยายาปนายาวิหิสุปารติยาพรหมจริยานุกามายา
ยา เย
อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนัง
นา
อุปาเดสามิ
ยา
ยา ตราจะเมภาวิสติอนวัตตาจะภาสวิหารโรจาติ
ปา
อาติสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเดวาสิตัสสะปฏิฆาตายา
ยา โอ
โอนัสสะปฏิฆาตายา
ทา
ทังสมาคาสวานาตปะสิริงสาปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวะเดวาหุตุปริสายามิโนทานังปฏิสัลลานังรามัตัง
ยา ปา
อาติสังขายโยนิโสกิลานาปัจจยาเปสัสสะปริคารังปฏิเสวามิ
ยา
ยาวะเดวะอุปันนานังเวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายาม อาพยาปัจจาปรมัตตายา
อา
ติยังโคเมกายโย กายของเรานี้แล โอธัมวาดาดา พึ่งบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตตกา พึ่งต่ำแต่ปลายผมลงไป
กา
อาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ
ปุ
ปุโรนานัปปการสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิกายเย มีอยู่ในกายนี้ เก
เก
สาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลาย นาคาคือเล็บทั้งหลาย ดันตาคือฟันทั้งหลาย ตาโจคือหนัง มั งสังคือเนื้อ นาหารูคือเอ็นทั้งหลายอาทิคือกระดูกทั้งหลายอาทิมิจังเยื่อในกระดูก วากังวามหาได้ยังหัวใจ ยากะนังตับกิโลมากังผังผืดเปียกังไต ปาปาสังปอดอันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังไส้น้อย อุทเรียงอาหารใหม่ การิสังอาหารเก่า มัตตะเกมัตตะลุงกังเยื่อในสมองศีรษะ ปีตังน้ำเลี้ยงแสงมังน้ำเสลดหัวโพน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือด เส โทน้ำเหงือก เม โทน้ำมันข้น อาสุน้ำตาม วาสาน้ำมันเหลวเก โลน้ำลายสิงคานิกาน้ำมู ลาสิกาน้ำไข่ก็ มูตังน้ำมูด เท วายังเมกายโย กายของเรามีอย่างนี้ อุทังวารัตลา พื้นบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตตกา พื้นต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุ โรนานัปปการสาสุจิโน ไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สัม งนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ต้องให้นั่งห่างๆนั่งไกลว่าได้ คนมันขยี้อย่างเดียว <laughs> ฮะ ใครเก่งอะใครเก่งฮะโอ้น่ะ เออ นะไปแล้วไปหาพี่เนรแล้วไป เออ อืม ยังมาถวายข้าวนี่แล้วมันมาแล้วมาอีดีเลยนะ เออ โอ้ยฮ้อนแท้เนาะวันนี้เนาะ อืม โน่นโน่นโน่น เออ อืม อืม
นอนดิ้นด้วย
นิสัยคือพ่อมันน่ะ โอ้โหเจ้าของเก่งขนาดนั้นเฮ้ย ลุยแหลก เลยแต่ก่อนพอเก่งอีกงอแงห้องไห้นิดๆน้อยๆก็ห้องไห้ ได้นิสัยพ่อมันน่ะล่ะ อ่ะอ่ะ นะ
ไอ้มือไม่ได้กัน
เอาสอนท่องให้กินคักเลย ตอนอื่นว่ามาเลย
ชิม เอาข้าวมาให้หลวงพี่เนี่ย
เออ
ไม่เหรอ
นู่นไปหาพี่เนนไป นู่นไปนั่งกับพี่เนนไปไปทางโน้นไปทางโน้น
รู้เสือ
เออนั่นแหละนะ เออไปนั่งต่อจากเนนอ้วนนะ เออ
เออนั่งนั่งเออนั่งนั่ง
ดู
นี่นะมานี่เลย มานี่
เวลามันเดินได้นะมันคลานได้มันจะคลานเหมือนกับมันตัวมันจะคลานไม่ได้ มันจะดีไซน์ของมัน
ไม่แรงนิดแล้ว มันมันจะตะกุบกระเป๋า
อ้าว
มันแกงเขาตาเด้
ข้าวข้าวไป
บ้าเลยนะ
เหนื่อยไหมครับนี่
นั่นไม่ใช่หรอก ไอ้ลุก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 ไม่อ่อนไม่อ่อนลุกก่อนลุกลุกนั่ง นั่ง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  ดูคนสุภาพนะลูก
อ๋อ ยิ่งโตยิ่งยิ่งไม่เข้มแข็งเลยหนูแน่เนี่ย ฮะแพ้หนูขุนไปซะแล้วเออ เออเก่งที่จนผู้ใหญ่เหนื่อยแล้วนะนั่น นั่นนะ เออ
เอาเอามาหน้ากลับ
อาหารมันมืดมันบ่เศร้าดอก ของอาหารเล็กทะลุไปถึงพุ่นไปไปทางพุ่น
เออไปไปไปอ่ะไป เบิ่งก่อนยิ้ม
ปีนากับลูกหนึ่งเดียว
ไปถวายแกเลย
ลุงกับลูกชาย ลูกพลอยกับลูกชาย เออ
ทำอะไร แช่
รอรอเล็ก หมดแล้วน่าหมดแล้ว
ไม่เอา อืม
อืม
มันยื่นเอายื่นยื่นขึ้นตรงนี้
ยืนปุ๊บเลยนั่นก็ต้องอยู่
จะดึงตัวนี้ ดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีเลย ตีเลย
มานี่ขุน
นะกูไม่ให้ไม่ให้ไม่จับได้หรอกกูดึงไว้ลึกๆเนี่ยเออกูจะดึงเข้าลึกๆอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ให้ถึงเลยไม่ให้ถึงเลยนะ เออ หมดแล้ว นะหมดแล้ว เออ บ้านมันจะมาจับเนี่ย อ่ะ กลับโน่นเออกลับไปหนึ่งไปตามข้าวเลยนะ อ่านั่นเสร็จตัวนี้ได้ยินเสียงแล้วเอาละ นะ แน็ก อ่ามานี่นี่นี่มันไปเล่นกับน้องคนนี่น้องไปแล้วนั่นน่ะนั่นเอาละงานนี้นั่น เออ เออ
ที่นำมา
เออ หยิกปั๊บดึงฮะ เออไปหาพี่เนนไปไปหาพี่เนนเร็ว เออ อืม